เจริญสุขเจริญพรศรัทธาญาติธรรมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้หลวงปู่มาถึงยังวัด นาตาดีครับ เดี๋ยวคืนนี้จะพักที่นี่เนาะ เพราะได้ เข้ามา กับพระอาจารย์ที่นี่แล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้มาพักที่วัดนาตาดีเนาะตำบลบ่อโพอำเภอนครไทยจังหวัด พิษณุโลกก็ขอกราบนมัสการพระอาจารย์ครับพระอาจารย์ขออนุญาตแนะนำ
ชื่อ
ชื่อด้วยครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับ
อาตมาภาพพระครูพิพัฒน์รัตนาภรณ์ เจ้าวาดวัดนาตาดี เจ้าคณะตำบลบ่อโพ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับพระอาจารย์แล้วก็คณะที่ ได้แวะมาพัก ก็ อาจจะ ต้อนรับขัดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยเพราะวัดนี้ก็ เป็นวัดที่อยู่ชายแดนบ้านนอกบ้านนอกแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่วัดของเราชาวพุทธทุกท่านครับ
ครับภาษาที่ผ่านมานี่มีพระสงฆ์จำพรรษากี่รูปครับผม
พรรษาที่ผ่านมามีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่4 รูป
อ๋อครับผมเห็นว่ามีกิจกรรมอะไรต่างๆจะมีข้างหน้านี้
เร็วๆนี้จะมีพิธี บำเพ็ญกุศลถวายแด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชิ ชนนีพันปีหลวง
ครับ
จะ
จะมีวันที่เท่าไหร่ไม่ทราบ
จัดขึ้นในประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนี้โดย คณะผู้นำท้องที่ท้องถิ่นของตำบล
ครับ
ที่จะมารวมตัวกัน ที่วัดนาตาดี
ครับก็ผมขอกราบพระอาจารย์นะที่มีเมตตาให้คณะของผมได้เข้ามาพักกันที่นี่นะก็ขอกราบนมัสการครับขออนุโมทนาสาธุสาธุครับ
ครับอนุโมทนาสาธุครับสาธุครับ
ก็ที่วัดแห่งนี้เป็นวัดที่อยู่กับธรรมชาติสวยงามเลยนะเป็น อยู่กับธรรมชาติสวยงามมีต้นไม้มีบรรยากาศ ธรรมชาติดีนะ แล้วก็มี เทวรูปต่างๆที่อยู่ตรงนี้ก็ให้ทุกคนทุกท่านได้เข้ามา กราบ เข้ามาสักการะกันเนาะซึ่งเป็นวัดที่ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติและพระอาจารย์ก็ได้มีน้องเหมียวน้องหมาเล็กๆด้วย <laughs> เหมียวหมาเล็กๆด้วยก็ถ้าจะมีเมตตาเนาะก็ได้ดูแลเด็กน้อย <laughs> ขออนุญาตพระอาจารย์นิดนึงครับเด็กน้อยนี่คือยังไงนะเด็กที่
เด็กน้อยที่ซึ่งขาดโอกาสทางด้านการศึกษา
ครับผม
เราพอดีมีลูกศิษย์ไปพบ
อ๋อครับ
ก็เลยนำมาฝากให้เพื่อที่จะได้เรียนหนังสือ
อ๋อ
ตอนนี้ก็เรียนอยู่ชั้นป .1 โรงเรียนชุมชน17บ้านนาตาดี
ป.1 ครับผม ครับเท่าที่สัมผัสก็เป็นเด็กที่มีความกระตือรือร้นมีความคล่องแคล่ว <laughs> ฉลาดดี
คล่องแคล่วแต่ก็มึนนิดหน่อย
คล่องแคล่วดี มือนี่ครับผมครับ
ตามภาษาตามวัยเด็ก
ครับผมครับผม
นิมนต์ทักตามสบายครับอาจารย์
ครับผมครับผมครับผมอันนี้น้องเหมียวน้องเหมียวน้อยเหรอ อ้ายอ้อนเหมียวน้อยอ้อนด้วย เหมียวน้อยอ้อนด้วยเหรอเอ้ย น้องเหมียวน้องก็หมาได้ด้วยไม่ได้ เหมียวเหมียวเหมียวอะไรเนี่ยมีเหมียวมีกี่เหมียวเนี่ยน้องก็มีเหมียวนู่น มีหมาน้อยด้วยหมาน้อยอุ้ยหมาน้อยหน้าเหมือนเด็กน้อย เหมือนคนอุ้มเลย หมาน้อยขี้อ้อนเหรอหมาน้อยขี้อ้อนโอ้ยขี้อ้อนตัวเดียวเหรอ
เดียว
หมามีตัวเดียว ว้ามีตัวเดียวงั้นต้องเป็นพี่เลี้ยงกันนะดูแลน้องเหมียวน้องหมาด้วย ดูแลน้องเหมียวด้วยน้องเหมียวก็ด้วย ดูแลน้องเหมียวด้วยดูแลน้องหมาด้วย
น้องเหมียวหนูไม่ขี้
ครับก็ขอกราบพนักการนมัสการพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
ถ้าหากว่าญาติธรรมที่เขาได้รับชมในคลิปนี้อยากจะมาร่วมบุญอยากจะติดต่อทางพระอาจารย์ได้ทางเบอร์โทรไหนครับได้ไหมครับ
อ๋อเบอร์โทรก็0936699961
ครับก็สามารถติดต่อพระอาจารย์ทางเบอร์นี้เนาะเพราะว่า
ได้ครับ
มีญาติธรรมที่ติดตามชมในคลิปนี้ก็ เยอะอยู่เนาะก็สามารถติดต่อร่วม บุญร่วมกุศลกับทางพระอาจารย์ที่โครงการต่างๆที่พระอาจารย์ได้ทำนะครับก็กราบนมัสการครับ
ครับผมครับ